แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ สุดยอดกาดดอกคูนกระตุ้นเศรษฐกิจชาวเด่นชัย เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่กาดดอกคูน ซึ่งจัดขึ้นที่ถนนดอกคูน เทศบาลตำบลเด่นชัย จังหวัดแพร่ พบว่าภายในกาดมีสินค้าต่างๆ ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภค และสินค้าพื้นบ้าน ที่คนพื้นที่ปลูกไว้นำมาขาย ซึ่งมีชาวบ้านมาเลือกซื้อสินค้าอย่างคับคั่ง นอกจากนั้นภายในกาดดอกคูนยังมีเวทีกลางให้แสดงออก และจะมีการแสดงต่างๆ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาแสดงอาทิ การฟ้อนรำ การแสดงดนตรี และการร้องเพลงคาราโอเกะ และในพื้นที่ติดกัน จะเป็นสนามเด็กเล่นให้ผู้ปกครองพาเด็กๆมาเที่ยวเล่นได้ มาร่วมกิจกรรมได้ด้วยนางสาวหนึ่งฤทัยบุญวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเด่นชัยเผยว่า กาดดอกคูนเริ่มต้นจากที่ทุกคนมีผลกระทบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า การค้าขายฝืดเคือง จึงได้ประสานกับเทศบาลตำบลเด่นชัยหาทางช่วยเหลือชาวบ้านให้มีรายได้ จึงเกิดกาดดอกคูณขึ้น โดยเริ่มเปิดกาดครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ โดยกาดดอกคูนจะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ จึงเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวมาชม อะไรถูกใจก็มาชิมมาช็อป ถ้าถูกใจมากๆก็ช่วยแชร์ เพื่อจะได้สนับสนุนพ่อค้าแม่ค้า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้ด้วยทางด้านนายดำรงเกียรติกิติประภัสร์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเด่นชัยเผยว่า สำหรับกาดดอกคูณนั้น เทศบาลตำบลเด่นชัยได้ให้การสนับสนุน แต่คนที่ขับเคลื่อนคือกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ โดยก่อนหน้านั้นท่านนายอำเภอได้ดำริว่าอยากให้มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ในพื้นที่จึงเกิดเป็นกาดดอกคูณขึ้น ซึ่งเมื่อเปิดกาดก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน มีสินค้าพื้นเมืองต่างๆมากมาย โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้จะมีผลผลิตทางการเกษตรต่างๆออกมามากมาย จึงเชิญชวนชาวอำเภอเด่นชัยและใกล้เคียง มาเที่ยวมาชมมาเลือกซื้อสินค้าได้ และในอนาคตทางเทศบาลจะทำโต๊ะเก้าอี้ไว้บริการเผื่อนักท่องเที่ยวหรือประชาชนจะพาลูกหลานมานั่งเล่นแล้วซื้ออาหารนั่งทานกันค่ะ
ติดหน้าได้ แม่ได้แล้วยังแม่ซื้อก้อนหมูได้มาลุ้น
มาก่อนหมู่ซะหาบ่ป้ามันได้
เอ๊ะปาจะเลาะแม่
แกงฮักแหละแก เอาอะไรดีครับผมหนึ่งกล่องนะครับ ภาพวันนี้
ยังมาได้อย่างเงี้ย แม่ได้แล้วยังแม่ก่อนมูได้มาลุ้น
มาก่อนมูสหาหมู่บ้านเลย
ปัจจะละแม่
ฮักแหละแก
เป็นผู้สูงอายุ เทศบาลกาดดอกคูนก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ คณะของท่านนะฮะ รวมแล้วก็ สองพัน ปีนู่น ชมและฟังได้เลยนะครับ
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่ง
กาดดอกคูนเนี่ยเจ้า จัดตั้งขึ้นเนื่องจาก อ่า ในช่วงโควิดนะเจ้า ที่ อ่า คนกลับมาในบ้านเราเนี่ยนัก แล้วก็ อืม มีปัญหาเนาะว่าบ่มีที่ขายหรืออะหยังเนี่ยเจ้า อ่า ก็เราก็ได้สรุปผลไปว่า อ่า เราอยากจะสะ อ่า ส่งเสริมการขาย อ่า ของ ของในชุมชน คนที่กลับมาเนี่ยเจ้า ก็ได้ปรึกษาหารือกับทางเทศบาลนะเจ้า ซึ่ง อ่า เทศบาลก็เป็นพี่เลี้ยงให้กับ อ่า ชุมชนของเรา รึงบประมาณสนับสนุนในการจัดการนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชน ช่วยคน อ่า ช่วงโควิดนะเจ้าที่ผ่านมาค่ะ กาด อ่า ดอกคูนนี่นะเจ้า เริ่มเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมา อ่า ในช่วงสงกรานต์พอดีเลย ซึ่งเราเห็นเห็นว่าคนได้กลับบ้านมานัก แล้วเราก็อยากจะมีที่ให้เขา อ่า ได้จับจ่ายใช้สอยกันน่ะค่ะ ซึ่งเป็นวันฤกษ์งามยามดีของชุมชนเรานะเจ้า
จัดทุกเสาร์ของ
อ่ามีการจัดการนี่ทุกๆเสาร์ อ่าของอาทิตย์นะเจ้าสามารถมาแอ่วกันได้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีของกินของใจ๊ อ่าหลากหลายนะเจ้าทั้งอ่ากับข้าวเมือง แล้วก็ ของกินเล่นต่างๆนะเจ้า เสื้อผ้าก็ ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเอามาพอมาพอมาชมกันก่อนอันอย่างถูกใจนะเจ้าก็ช่วยกันชิมชอบถ้าถูกใจแต๊ๆก็ช่วยกันแชร์กันได้เจ้าเพื่อที่จะอ่าสนับสนุนปอก้าแม่ก้านะเจ้าเนาะที่ได้เข้ามาร่วมขายกันเด้อเจ้า เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนของเราเจ้า
เจ้า
เจี๊ยบเจี๊ยบโทรมาบอกแล้วว่าคุณลีโทรว่าจะโทรมาก็เลย
เจ้า เจ้า ประสานกับสทตัว
ครับครับ ฉะนั้นความเข้มแข็งอยู่ที่ชุมชน ชุมชนเอาชุมชนเขาเข้มแข็งในซอยนี้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ตัวเองนะครับจนถึงเกิดวันนี้ขึ้นมาได้ วันนี้ที่ทุกท่านได้อยู่ตรงนี้นะครับ คือกาดดอกคูนของอ่าในเขตเทศบาลตำบลเด่นใจอำเภอเด่นใจจังหวัดแพร่นะครับ กาดดอกคูนนี่คือกาดนะครับ ชุมชนเพื่อคนเด่นใจนะครับ เนื่องจากว่าทางเทศบาลตำบลเด่นใจนะครับเล็งเห็นในเขตเทศบาลเขามีผลิตภัณฑ์ในชุมชนอยู่หลากหลายนะครับบ่มีสถานที่ที่จะจำหน่าย นะครับก็เลยได้มาปรึกษาทางทางผู้นำหมู่บ้านนะครับ ชุมชนบริเวณกาดดอกคูนแถวนี้นะครับซอยจริงๆซอยนี้คือซอยดอกคูนนะครับ ได้มีโอกาสได้มานั่งปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำงานร่วมกัน โดยที่ทางเทศบาลจะขอเป็นพี่เลี้ยงนะครับ จะสนับสนุนบางอย่างนะครับ แต่การบริหารจัดการเนี่ย นะครับ เราจะให้ชุมชนนะครับ เป็นคนบริหารจัดการเองนะครับ เพื่อว่าทำให้คนในใจเนี่ยใครที่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะครับ สามารถมาวางขายมาจำหน่ายได้นะครับ แรกๆเนี่ยเขาเขาก็คือเชิญชวนให้มาขายได้เลยบ่มีค่าใช้จ่ายอย่างเลยนะครับ ตอนหลังก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าคือเป็นการบริหารจัดการกับชุมชน นะครับ ชุมชนเขาก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการมา มาดูแลมาจัดสถานที่นะครับ จะเห็นได้ว่าบางคนมีผลิตภัณฑ์หลังจากนี้ไปนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยผักปลูกมันก็จะงามละนะครับ ช่วงหน้าหนาวแล้วก็จะเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ย ใครไม่หยังก็มานั่งขาย ก็ถือว่าคนในใจอุดหนุนกันเองในเด่นใจนะครับ ก็ถือว่า
ด้านเศรษฐกิจนะเจ้า
ครับเศรษฐกิจก็ถือว่าหมุนเวียนอยู่ในบ้านเฮานี่เองเลย เพราะว่าคนขายก็คือคนในใจ นะครับ คนซื้อก็คนในใจเพราะปกติ ตลาดนัดของถมก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยก็คืออยากให้มาช่วยกับคนในใจมาช่วยชุมชนนำน้อยหนึ่งนะครับทั้งทางเทศบาลตำบลเด่นใจ โดยคณะผู้บริหารร่วมกับสมาชิกสภา นะครับ เจ้าหน้าที่ทุกคนก็เล็งเห็นถึงอยากจะให้ ช่วงโควิดเนี่ยให้มันมีเศรษฐกิจหมุนเวียนเขาบ่ต้องไปต่างอำเภอบ่ต้องไปในเวียง มันเขาสามารถมาอุดหนุนกันมาผลิตภัณฑ์ที่นี่โดยท่านนายอำเภอการให้ความสำคัญเปิดก็อยากจะให้มีเป็นจุดของเด่นใจสักที่หนึ่งก็เลยมาลงตัวที่กาดดอกคูนวันนี้ครับ ซึ่งเราจะมีร้านกิจกรรมด้านนั้นนะจะมีการแสดงของผู้สูงอายุ ของแม่บ้านมาฟ้อนพ้องและบางช่วงก็มาเชิญชวนออกกำลังกายมาเต้นแอโรบิก นะครับมาใครอยากห้องเพลงจะห้องคาราโอเกะถ้ามีมามาใจ มาใจความสามารถของตัวเองมาที่ได้หลังจากนี้ไปหน้าหนาวเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะมีการประกวดห้องเพลงก้าการแสดงของละออนเพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวทางเทศบาลก็จะว่าคอยสนับสนุน support ให้กับกรรมการ ของชุมชนในกาดดอกคูนนี่แห่งข้างหนึ่งครับ
เขาลบมองข้ามไป จนละมาใจไอ้คิดซึกไม่อ่านได้กะบ่หัน สามาอกต่อกะบ่ทัน นอนฝันละผู้เดียวสอดเศร้า นอนเหงาละผู้เดียวเขามอง สาวชาวนาหน้าดำเหมือนไปฟังจอมพา
คนแรกเหมือนแยกคำน้อยนะ
เฝ้ามาเป็นหมีเงินมีก็เชิญเลยลงตายสนใจก็เชิญมาเอาเล่งค่าดอก น้องบ่เอาเลยเงินค่า ดอก
กิติประพัฒน์นะฮะซึ่งให้การสนับสนุนนะฮะกาดดอกคูนของเรามาโดยตลอดนะครับ ก็
สำหรับงานลอยกระทงปีนี้นะครับทางเทศบาลตำบลเด่นใจก็ถือโอกาสขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยเฉพาะคนเมืองแพร่เฮานะครับจบจากภารกิจแอลลอยกระทงของบ้านท่านแล้ววันที่เจ็ดที่แปดท่านสามารถมาแอลที่เด่นใจได้แหมนะครับวันที่เด่นใจเขาจะจัดเจ็ดแปดเก้านะครับวันที่เก้าเขาจะมีขบวนแห่นางนพมาศมีการประกวดมีอย่างปีนี้เขาก็จะกลับมาจัดให้ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขาสถานการณ์โควิดเนาะเขาเขาได้หยุดไปหลายปี ปีนี้ก็เลยขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาแอวงานลอยกระทงเด่นใจ บริเวณ หน้าฝายแม่พวกทางเข้าที่ว่าการอำเภอเด่นใจ ก็ขอเรียนเชิญคนเมืองแพร่นะครับพี่น้องต่างอำเภอนะครับมาแอวกันนักๆนะครับขอบคุณมากครับ